สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวสายออฟโรดนะครับ ตัวนี้เป็นล้องาน ZEUS Cobra Made in Thailand นะครับ ตอนนี้ที่ผมเก็บอยู่มีอยู่สามโมเดลนะแต่จริงๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ เกือบสิบโมเดลเลยนะครับกับล้อตัวสายออฟโรด ZEUS นะเดี๋ยวพาไปชมกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับไป โอเคนะครับที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโมเดลของ ZEUS ทั้งหมดเลยนะครับ มีตั้งแต่รหัส ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งสอง นะครับซึ่งจริงๆ ZEUS มีหลายรหัสมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม แนะนำสามโมเดลตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากด้านซ้ายสุดเป็นรหัส ZEUS หนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นก้านหกก้านยกนะครับผม รหัสชื่อว่า ZEUS หนึ่งสอง นะก้านยกโคตรๆนะครับสเปคจะเป็นขอบสิบหกกว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะครับผมใส่กับตัว กระบะได้ทุกรุ่นทุกโมเดลเลยนะครับผมสีดำด้านนะตัวนี้ สวยมากๆนะครับกับตัวก้านตัวนี้จะเป็นมิติยกโคตรๆนะ มีหมุดหลอกตรงนี้นะครับเป็นหมุดหลอกนะ แล้วก็มีปั๊ม ZEUS อยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ ความลึกนะความลึกจากที่ผมดูนะครับ ตรงเนี้ย ข้างนอกจนถึงด้านในเนี่ย ผมว่าต้องมีเกือบสี่นิ้ว ความลึกเนี่ยตรงนี้นะครับจนออกมาข้างนอกเนี่ย ต้องมีสี่นิ้วนะครับจากที่แบบดูด้วยสายตานะครับ สวยแบบสวยมากนะครับความความดำด้านเขาเป็นความดำด้านที่มีความเหลือบนะ มีมิติเหลือบนะครับ ล้อทั้งหมดที่เราเห็นเป็นของ ZEUS ทั้งทั้งหมดเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมกับล้อแบรนด์ไทยนะครับผม แบรนด์นี้ทุกคนรู้จักดีนะครับ by Lenso นะครับผมเป็นรุ่น ZEUS Cobra นะครับ โคตรสวยกับตัว Z ZEUS หนึ่งสอง นะครับด้านหลังเนี่ยปกติจะมีปั๊ม ปั๊มข้างๆให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยปั๊ม Lenso คือถ้าไม่เห็นขออภัยนะมีปั๊ม Lenso มี Made in Thailand ให้อยู่แล้วนะครับ ทุกโมเดลนะครับมีปั๊ม Lenso ทั้งหมดนะนี่ไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ เอาเป็นว่ามีปั๊มด้านหลัง Made in Thailand ชัดเจนนะครับกล่องก็ ชัดเจนเลย ZEUS Thailand นะครับผม ต่อมาเราไปชมโมเดล ZEUS หนึ่งเก้า นะครับตัวนี้เรียกว่าล้อลาย Evo Cross หรือว่าเป็นสายแบบ Rally Art นะครับ แต่เป็นแบรนด์ของ ZEUS หนึ่งเก้า นะครับ by Lenso นะมีปั๊ม Lenso ด้านหลังเหมือนกันนะครับตัวนี้แล้วก็มีปั๊มด้านหน้าว่า Made in Thailand นะครับ สีที่เราเห็นจะเป็นสีดำด้านทั้งใบนะครับ มิติโคตรสวย ก้านเนี่ยจะเป็นมิติแบบว่า ยังไงอะ ตรงๆมีมิติ หลบองศาไปประมาณแบบเอียงๆเข้าไปเนี่ยนิดนึงประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็แต่ความลึกที่มันสวยของตัวนี้นะครับ ระหว่างตรงนี้จนถึงด้านในเนี่ยต้องมีสามนิ้วนะครับ ตรงนี้มันลึกมากนะครับเนี่ย ใส่ยางแบบลุยๆเนี่ยโคตรลึกเลยนะครับ นี่เห็นไหม โคตรลึกนะครับ ตัวขอบกับตัวก้านจะเป็นสีเดียวกันทั้งตัวนะครับ เป็นสีดำด้านนะ มีปั๊มซีอูเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้รหัส แซด หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันนะครับ ล้อยางนะครับ เริ่มต้นเลยนะ ล้อยางเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ราง เอ ที นะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ต่อมาตัวกระแสยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าลายระฆังนะครับ กับ ซี อู หนึ่งสามศูนย์สาม นะครับ ที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นรหัส ตัวเนี้ยที่เราเห็นดุมตรงเนี้ยมันเป็นของ Navara นะ แต่จริงๆเนี่ย ของ พวก ดี แม็ก หรือ Revo ก็มีนะครับ รหัส เดียวกันคือ ศูนย์สาม นะครับ แปดจุดห้า ออฟ ศูนย์ ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับ Navara มีผลิตนะ Navara จะมีผลิตตัวนี้ด้วยนะครับ ซี อู หนึ่งสอง มีผลิตด้วยนะครับ กับตัว Navara นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเขาเรียกว่าล้อลายระฆังนะครับ เป็นสีดำด้านทั้งใบนะครับผม ตัวนี้ผมรีวิวเยอะมากกับตอนใส่รถนะครับ โคตรเยอะนะครับ คำว่าระฆังเนี่ยคือตรงนี้นะครับ เป็นรูประฆังแล้วกันนะครับ มีปั๊ม ซี อู เช่นกันนะครับ นี่นะครับคอปบ้านะครับ หมุดเป็นหมุดหลอกนะครับ ตรงนี้เป็นหมุดหลอกนะ ดำด้านทั้งก้านและขอบเป็นสีเดียวกันนะครับ มิติตัวนี้ที่นิยมกันคือว่า มันมีออฟเซ็ตที่มันตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปมันลึกไง มันลึกแล้วมันแบบพอมันได้ยางเข้าไปเนี่ยมันสวยมากๆนะครับ ลึกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่าทั้งหมดโมเดลที่เราเห็นนะครับ เป็น รหัส ซี อู ศูนย์สาม หนึ่งเก้า และก็ หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งทุกจังหวัดแล้วนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าเป็นยางเดิมขอบ สิบหก ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นนะ ใครเป็นยาง สิบหก อยู่ตอนนี้ เอาล้อตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับ ที่เป็น หก รูนะ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ กับล้อลายดำด้าน ที่ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างจะนิยมมากๆแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ฝากเบอร์โทรด้านบนขวามือไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจร้านด้วยนะครับ ชื่อนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ลิงก์เพจร้านจะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปพูดคุยทักแชทกันได้เลยนะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ฝากร้านด้วยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ สามารถจัดส่งได้ทุกวันนะครับ หรือมาจบที่หน้าร้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ